สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More อยากได้มานานแล้วตัวนี้มาเจอกับ gadget smart home กันหน่อย Camera Hub G3 ทุกวันเนี้ยเราใช้ตัว G2H อยู่นะของ Aqara นั่นเอง แต่ว่าตัวนั้นนะมันจะเป็นเวอร์ชัน China นะ และยิ่งตัวนี้ที่เราเอามาเป็นของ global ด้วยการใช้งานมันก็จะยิ่งลื่นไหลนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เราใช้กล้องวงจรปิดมาเป็นโอ้โห เกือบจะครึ่งร้อยได้แล้วมั้งมีเยอะมากๆหลายแบรนด์ด้วย แล้วทำไมเราชอบของ Aqara มากที่สุดใช่ไหมอย่างแรกเลยเวลาเราเข้าไปดูfootage เนี่ยมันไม่เคยมีปัญหาเลยนะ ไม่เคยเรียกให้format การกรอกลับไปดูก็ค่อนข้าง smooth เลยนะครับผมแล้วยิ่งเราใช้ตัวเวอร์ชันก่อนนะเนี่ยมันจะมีแยกออกมาเลยนะ เป็นสีสีว่าอันนี้มี motion อันนี้เป็นคน หรือว่าอันนี้เป็น abnormal sound อะไรอย่างเงี้ยคือมันแยกออกมาแต่ละสล็อตแล้วก็ดูง่ายมากๆ จะซูมเข้าซูมออกแต่ละเวลานะ แล้วก็ภาพที่ได้กับสีมันสดแล้วก็คมชัดแบบ 1080p จริงๆอ่ะและยิ่งตัวนี้ตัวอัปเกรดขึ้นไปอีกมาดูข้างกล่องกันหน่อยดีกว่าในส่วนของไฮไลท์เขานะ 360 view angle pan and tilt USB Type C port data and streaming IR night vision 2.4 หรือ 5 GHz Wi-Fi 2K video resolution AI face and gesture recognition infrared remote control Zigbee 3.0 Hub แล้วก็รองรับอุปกรณ์เนี่ยถึง 128 เลย แล้วเดี๋ยวภายภาคหน้าเนี่ยเขาจะมีรองรับตัว Matter ด้วยนะ ก็จะเป็นอีกโปรโตคอลหนึ่งนั่นเอง แล้วทำไมไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยมันยังจะต้องมี hub อีก คือบ้านส่วนที่เราอยู่เนี่ยมันไม่มี hub นะ แล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะมันก็มี hub เหมือนกัน คือมันช่วยได้เยอะมากๆ นอกจากจะไม่ต้องซื้อ hub แยกแล้วเนี่ย เผื่อใครที่ยังไม่มีใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าใครมีแล้ว ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็น node นะ พวกอุปกรณ์ Zigbee เซนเซอร์ต่างๆอ่ะมันเชื่อมต่อเข้าไปได้ สมมติเรามีตัวเดียวใช่ไหมมันก็จะมีแบบว่าวงกลมในรัศมี 500 เมตร รอบตัว hub อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี hub 2ตัวอยู่หน้าบ้าน มันก็จะเพิ่มรัศมีไปอีก ประมาณนี้เลยนะครับผม มันก็ทำงานเหมือนเครือข่ายใยแมงมุมนั่นเอง ดูของภายในกล่องกันหน่อยดีกว่าครับผมป้ายคู่มือมีสายชาร์จ ก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ มีเคสมาให้ด้วย เป็นหูแมวเลย อันนี้ก็สามารถถอดหรือว่าจะใส่ได้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็สามารถไขหรือว่าขันไปกับตัวยึดฐานได้นะ ถ้าเกิดว่าใครจะห้อยหัวแบบนี้ใช่ไหม จะมีลำโพง two way communication อันนี้ก็จะเป็นตัว Type C ก็ในส่วนของไมค์นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง รวมถึงอินฟราเรดด้วย แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งานกล้องอ่ะเราก็สามารถปิดแบบ physical ได้เลยนะ คือแบบเนี่ยเลื่อนน้องหลบไปเลย นี่จะมีตาตรงนี้ขึ้นมานะครับผมมีปากด้วย อันนี้ก็เป็นที่ใส่ micro SD card นะ ก็ใส่ปากน้องเข้าไปได้เลยนะ สายที่ให้มานี่คือยาวมากเลยโคตรยาว มันแถมอะแดปเตอร์ให้อาจจะแบบดูไม่สำคัญใช่ไหมแต่เราเคยใช้อะแดปเตอร์ตามตลาดถูกๆอะทำกล้องวงจรปิดไหม้ไปเลยนะ โอ้โห เสียบปลั๊กเรียบร้อย ก็จะมีไฟกระพริบขึ้นมาแล้วนะตะกี้เขาก็จะพูดมาแล้ว ready to connect Aqara Home App นะครับผม ในส่วนของ location เนาะก็ setting นี่ก็จะเป็นตรงนี้นะ ในส่วนของ region อะซ้ายล่างตรงนี้ home แล้วก็ขวาบนนะครับผมเครื่องหมายบวกเนี่ยกดขึ้นมาเลยอันแรก แล้วก็ add accessory นะ ตรงนี้ Camera Hub G3 นะครับผมอันที่ 4 ตรงนี้ก็กดไปได้เลย ของเรามันก็ไฟกระพริบอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่กระพริบเนี่ยก็ให้ทำการกดค้างเอาไว้ 10 วิตามที่มันแจ้งมาเลยนะครับผมแล้วก็กด next step ใช้ 2.4 หรือว่า 5G ก็ได้ใช่ไหม 5G ไปเลยจะได้รวดเร็ว ใส่รหัส Wi-Fi 5G มาแล้วเขาก็จะให้สแกน QR code นะ ลองดู อ้าว โคตรเร็ว เสร็จเรียบร้อย Default Room เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานได้เลย โอ้โห เร็วจัดๆ เอาหูแมวมาใส่หน่อยเพื่อความน่ารักของน้อง ใส่ซิลิโคนให้น้องแมวเรียบร้อย เปลี่ยนมุมกันหน่อยเพื่อนๆเนี่ยจะได้มองไปพร้อมกับตัวกล้อง G3 เลยนะ เอาไว้ข้างๆตัวกล้องนะ จะได้เห็นแบบว่าคล้ายๆกัน เมื่อกี้เราก็ติดตั้งมาเรียบร้อยใช่ไหมมาดูในแอปกันหน่อยด้านขวาล่างกด shortcut แล้วก็ดูแบบง่ายๆได้เลยนะ นี่กดไปเรียบร้อย ขึ้นมาด้านบนใช้งานได้เลยนะครับผม คมชัดจัดๆ เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยแต่จะมีเสียงสะท้อนนะไมค์จากเจ้าตัว G3 นะนี่ เป็นไง เสียงชัดเลย อันนี้ก็ปรับสุดอยู่แล้วนะครับผมด้านบนเนี่ย 1296p 2K กันเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราเน็ตไม่แรงเนี่ยก็เอา Full N ก็ได้ แต่ของเรานี่อยู่ใกล้เราเตอร์อยู่แล้ว แล้วตัวนี้ก็รองรับ 5G ด้วย ไม่มีปัญหาดู 2K ได้เลยนะครับผม มาดูในส่วนของด้านล่างซ้าย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาเลยนะ ก็จะมี Infrared Remote Control ตรงนี้ก็สามารถสั่งเปิดปิดแอร์ได้นะ ข้างในห้องนอนของเราตอนนี้ก็จะเป็น Panasonic นะ เดี๋ยวเรา add remote control กันหน่อยดีกว่า ก็จะมี Air Conditioner Panasonic กดเข้าไปเลย อันเนี้ยเขาก็จะให้หารีโมทนะ ถ้าอันไหนเจอมันก็จะมีการตอบสนอง ลองดูนะกด on นี่ได้ยินเสียงไหมติ๊ด ก็กด yes เลยนะครับผม อันแรกเนี่ยปกติแล้วอันแรกมันก็จะได้นะ คือมันเป็นแบบว่า universal ถ้ากดอีกทีนึงมันก็จะ off ปุ๊บได้ยินเสียงไหมมันก็ปิดแล้ว น่าจะได้ยินเสียงจากตรงนี้มากกว่า แล้วกด yes ก็ pair เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายมากๆ กด next แล้วก็ add ไปเลย ถ้าเกิดว่าใครมีพวกไฟเส้น หรือว่าใครมีพัดลมที่มันใช้รีโมท IR Blaster หรือว่าทีวีก็เหมือนกันนะ สามารถ add ได้หมดเลยนะอุปกรณ์ที่เขารองรับ กดย้อนกลับมา นี่กดเข้าไปเล่นก่อนก็ได้ ในหน้าต่างแรกก็ขึ้นมาเลยนะ ก็จะเป็น Air Conditioner ก็คือตัวที่เราเพิ่ง add ไปตะกี้นั่นเองในส่วนของ IR Blaster นะ อันแรกเนี่ยเป็น Infrared Control ใช่ไหม สามารถมาเปิดปิดแอร์กดตรงนี้ง่ายๆเลย ด้านขวาเนี่ย Predefine Position เราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าจะให้เขาเนี่ยหมุนไปทางไหนบ้างเผื่อเราไม่อยากจะกดซ้ายหันขวาหันเงยหน้าก้มหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองให้ดูเนี่ยมันก็จะหมุนให้เองเลยนะ มันจะหมุนไปซ้ายสุดเลย ตอนนี้ก็หมุนอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเกือบเลย แต่เราอยากจะมาเพิ่มเองก็ได้นะ อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมเราก็จะต้องเลื่อนซ้ายขวาบนล่างให้ position ที่เราต้องการก่อน แล้วก็กด predefine position นะครับผม แล้วก็กดบวกด้านขวาตรงนี้ นี่เราก็ save manual กด save ไปได้เลย นี่เราก็จะได้ position มาแล้วนะ save successful โอเค แล้วเราก็กลับมานะ กด predefine position แล้วก็เอาที่เราต้องการกด manual เห็นไหมมันจะกลับมาเลยนะครับผม อันนี้ก็จะใช้งานค่อนข้างง่ายนะ ไม่จำเป็นต้องหมุนเองแล้ว ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นฟังก์ชันของกล้องทั่วไปนะ แต่ว่าความพิเศษก็คือเวลาเรากดตรงนี้ให้มันหลับเนี่ย ตัวกล้องมันก็จะถิวขึ้นไปด้วยนะ คือแบบว่าเอาเลนส์เนี่ยไปแอบไว้เลย กด wake up มันก็จะเลื่อนลงมานั่นเองนะครับผม แล้วก็กดถ่ายรูป กด record แยก กดคุยสายหรือว่ากดพักก็ได้ มาดู Advanced กันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปเนาะ โอ้โห tracking ได้ มี cruise control แล้วก็มี face detection สามารถแยกคนหรือว่าสัตว์ได้นะครับผม มี gesture identification ด้วย อันนี้คือหลักๆนะ ยังไม่หมดแค่นั้น ด้านขวาล่างมี more อีก เต็มไปหมดเลยวันนี้น่าจะไล่ไม่หมด เยอะจัดๆมาที่ไฮไลท์กันก่อน เอาเป็น human tracking ก่อนนะ ค่อยมาเปิดทีละอัน อ่ะ เดี๋ยวมาซ้ายหน่อย มาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ยหยุดโอเค แล้วก็ด้านขวา cruise ก็เหมือนกับไอที่เราตั้ง position เอาไว้นั่นแหละ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถเซตเองได้แล้วก็เซตเวลาได้ หรือว่าจะเซตเป็น automation ก็ได้นะ อย่างเช่น motion detect หน้าบ้านก็ให้ตัวเนี้ยมัน pan ไปที่ cruise 1ทุกๆ 10โมงเช้าให้มันหันมาดูโซนนี้ หรือว่าให้มันหมุนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลย อย่างเช่นอันนี้เราเซตเอาไว้เนี่ยมุมเนี้ยแล้วก็อีกประมาณสัก 10 วิก็ให้มันกลับมาที่เดิมประมาณนี้ก็กด save ได้เลย อันนี้จะเป็น gesture control นะเนี่ยเราสามารถใช้อย่างนี้โอเค เพื่อทำการสั่ง automation ได้ เขาก็จะบอกมาเลยว่า support เนี่ย5แบบมีโอเค มีนิ้วชี้ มีหยุด มีเลข 4 แล้วก็เลข 2 นะ เปิดฟังก์ชัน gesture control มาเรียบร้อย เดี๋ยวลองมาตั้ง automation ใช้งานกันหน่อยด้านล่างเลยนะ automation แล้วก็ด้านขวาบนกดบวก แล้วก็เลือกอุปกรณ์นะ Camera Hub G3 นั่นเอง ที่มันสามารถทำได้นี่คือเยอะมาก อันล่างสุดที่เราจะใช้ gesture detect สามารถเลือกได้เลยนะ ให้ทำท่าไหน automation ไหนทำงานเนาะเอาเป็นโอเคแล้วกันน่าจะทำง่ายสุดแล้วอ่ะแล้วกด then จะให้มันทำอะไรเนาะลอง Hub M2 ก็ได้ Play Ringtone เพื่อนๆเนี่ยจะได้ยิน เราสามารถเลือกระยะเวลาหรือว่าเลือกวันที่จะให้มันทำงานก็ได้ของเราเนี่ย at any time ก็คือทุกครั้งที่เราใช้งาน automation เลยลองดูมันจะจับได้หรือเปล่า เดี๋ยวเข้ามาที่ตัวกล้องดูกันก่อน ถ้าเกิดว่าเราทำท่านี้เฮ้ยชึบ นี่กริ่งดังขึ้นมา โอ้รู้เรื่องถือว่าคุยได้เลย เราจะมาดู log ก็ได้ หรือว่าจะให้มันแจ้งเตือนมาก็ได้นะ เนี่ยขึ้นมา2รอบเลย ขึ้นอีกอันนึง ติ้งตอง ติ้งตอง เห็นนะ refresh ก่อน ขึ้นอันที่ 3 มาแล้ว โอ้โห อันนี้เราก็มาถึงสั่งเปิดแอร์ นี่มันก็เปิดแอร์อย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวลองดู turn off air conditioner กด save ลองดูชึบ นี่ แล้วก็ส่งสัญญาณไปปิดแอร์นั่นเองนะครับผมเชิญเพื่อนไม่มาที่ alert system นะครับผมอันที่ 3 alert setting นะแล้วก็ face detection นี่ turn on ก่อน take a photo นี่ไปเลยอนุญาตมานี่ถ่ายกันสดๆ ตอนนี้เลย เรียบร้อยจะได้ไหมนะadd face successful ด้วยได้นะครับผมadd คนอื่นก็ได้ตะกี้มันก็ recognition มารัวๆแล้วนะ แล้วก็นี่ known face detect ก็กดมาได้เลย มีชื่อเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โอ้เช่แล้วก็กลับมาดูกันหน่อยตะกี้มันก็แจ้งเตือนมารัวๆเลยใช่ไหมว่าจับหน้าได้ มันสามารถตั้งได้นะว่าจับแต่ละทีเนี่ยให้มันเว้นช่วงเท่าไหร่ของเราเนี่ยตั้งเอาไว้แค่ 15 วิเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะให้มันจับ motion บ่อยๆ ก็มาตั้งน้อยสุดได้ แต่ถ้าเกิดว่ากลัวมันรำคาญนี่10 นาทีก็ตั้งได้นะครับผม อ่ะกดย้อนกลับไปก็ Face Detect กดเข้ามาดูก็ได้ โอเค จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ดู footage อยู่นะอ่ะเปิดเสียง
เอาไว้แค่ 15 วิเนาะอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันก่อนเพื่อนเพื่อนไม่เห็นมากด more setting เหมือนเดิมเมื่อกี้จุด3 จุดใช่
โอเคอันนี้จะเป็นเสียงที่เขาเนี่ยบันทึกได้นะ ค่อนข้างดังแล้วก็ชัดเจนเลย
alert setting แล้วก็
จะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะโหลดเข้ามือถือก็ง่ายๆ ด้านขวาบนเนี่ยกดดาวน์โหลดได้เลย เอ้ย ดาวน์โหลด success เร็วจัดนะครับผมก็ 5G เนาะ โอเค ย้อนกลับย้อนกลับ อ่ะมาดูกันหน่อยที่เราชอบมากใช่ไหมเวลามันกดดูแบบว่าย้อนหลังหรือว่ากด playback หรือว่าจะดูแต่ละอย่างที่มันจับได้เนี่ยมันจะแยกสีออกมาเลย มาดูตรง playback ได้เลยเนี่ยนะโอ้โห มาโคตรหลายสีซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้เลยนี่ง่ายๆเลยนะครับผมมันก็จะบอกมาเลยว่าแต่ละสีเนี่ยคืออะไรนะอันนี้ movement แน่นอน แล้วก็อย่างสีแดงสีชมพูเนี่ยก็เป็น face recognition นะเนี่ยมันมีแบบว่าสีแต่ละสีคืออะไรเนาะเพิ่มเข้าไปหน่อยชึบชึบสีเขียวโอเค vibration sensor เนี่ยมันใช้งานใช่ไหมก็กด add แค่นี้เองเดี๋ยวก็จะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับผมเนี่ยมันใช้ร่วมกับ automation อื่นก็ได้นะ แบบว่ากล้องตัวอื่นมันจับได้หรือว่าผ้าม่านเปิดให้เป็นสีอะไรหรืออะไรเงี้ยนี่ automation มันก็แจ้งเตือนมาแล้วใช่ไหมเนี่ยก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมสีเขียวใช้งานง่ายไหมเดี๋ยวเราให้ดูกล้องอีกตัวหนึ่งสำหรับ G2H กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ใช้งานอยู่นะสำหรับตัวบ้านสวนนี่กดเข้ามาดูกันหน่อย อันนี้จะเป็นแบบว่า shortcut นะ ทุ่มกว่าๆแล้วอ่ะก็จะเป็นตัว IR นั่นเองนะครับผมย้อนดูง่ายๆแบบนี้ได้เลย วันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้มีแบบว่าขีดแจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปติดแล้วเดี๋ยวให้ดู footage อีกทีนึง มันก็จะสวยแบบนี้เลยนะ สวยกว่าด้วย อันนี้มันเป็น 2K ใช่ไหมอันนี้มัน 1080p เอง เห็นด้านล่างก็จะเป็น Aqara Panel นะ เชื่อมต่อผ่าน Zigbee ก็เอามาต่อกับตัวกล้องได้เลย และนี่ก็จะเป็น footage จากตัว G3 นั่นเอง นี่มี AI แบบจับกรอบจับคนหรือว่าจับท่าทางอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ ภาพที่ได้ออกมาก็คือคมชัดเลยไม่เป็นวุ้น เวลาจะโหลดหรือจะดู footage เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Camera Hub GT ของ Aqara ตัวนี้นั่นเองนะ นี่น่ารักมาก มีซิลิโคนเป็นหูแมวได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นของทางร้าน Co and Store ร้านนี้นั่นเองนะครับผม ก็จะมีรับประกันถึง 1 ปีเต็มเลยนะ ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะ 4,190 บาทนั่นเอง หรือว่าจะข้างๆ Aqara Hub M2 เป็นรุ่น Global หมดเลยนะของจากทางร้านเนี่ย ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อผ่าน Apple Home Kit แล้วก็มาใช้งานให้ดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆ แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย